กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่กับผมนะเกมใหม่ MMORPG งานดีภาพสวยมากนะฮะมีให้เล่น ห้า อาชีพนะไม่ล็อกเพจนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมาท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอเวอร์ท็อปอัพเนี่ยมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะฮะไปดูที่เว็บไซต์หลักเราได้ว่ารับเติมเกมแล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปอัพ ดอท คอม เพจ โอ ท็อปอัพนะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้นะฮะฝากไปด้วยสำหรับนะ Ragnarok Rebirth นะกระแสยอดนิยมเพราะเกมภาพสวยนะแพ็คก็ตามตามนี้เลยนะยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเซนเซโลนะ Wuthering Waves Genshin Impact นะแล้วก็แพ็คของ Black Clover ตู้ใหม่แสงมานะโคตรเก่งเลแสงนะใครไม่มีใบกระชาก็เติมร้านเราได้นะคาบาวนะ สายเอ่อ เอฟ พี เอส ก็ Valorant พับ จี Free Fire นะฮะ Call of Duty นะแล้วก็ อาร์ วี มีโปรโมชั่นทุกวันเยอะครับผมเพียบเลยนะไปดูได้ที่ร้านเรานะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม เนี่ยอันนี้อาชีพปืนเนาะอันนี้เท่นะผม โคตรเท่เลย ผู้ชายเท่มาก อันนี้เวทเนาะ ไม่ค่อยชอบการแต่งตัวนะฮะ ธนูนี่ ผมชอบทุกอาชีพเลยธนูนะเจ๋งดี นี่ดาบซามูไรนะผม ผู้ชายจะเท่กว่านะ ใครจะเท่เท่าตัวนี้นะไป สามารถสลับระหว่างอาชีพได้ ไม่ต้องเลือกอะไรนะครับผมไปอย่างเดียว ก็ถือว่าเป็นงานดีฟอร์มยักษ์นะฮะ ทั้ง iOS และ Android และ พี ซี นะครับผมเดี๋ยวลิงก์ทิ้งไว้ให้นะครับผม ใต้คลิปเช่นเดิมนะกดแสดงเพิ่มเติมด้วย จะเติมเกมก็ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมเหมือนกันนะครับเฮ้ยอ้าว ไม่ได้เหรอวะ เนี่ยกราฟิก แถมมีภาษาไทยด้วยนะจ๊ะ ผจญภัยให้เต็มที่สำหรับชาว MMORPG วันนี้ ขอนำเสนอเอาใจชาว MMORPG นะฮะ ชุดนี้ตามนั้นเลยว่ะตามที่เราเลือกมาเนี่ย เกิดอะไรขึ้นนะ ถามถามเกิดอะไรขึ้น นี่ไงรออยู่เลยเนี่ย <laughs> เปิดจริงแล้วนะ Official หลักแถมโค้ดด้วยนะครับผม โอ้ลุงนี้ผมเอาอาชีพปืนนี่ว่าวะ ธนูก็ได้ แต่หอกนี่แรงนะ โอเคฉากแรกก็บู๊กันแล้วนะครับผม โอ้โหสลบเลยฮะ ต้นไม้ถามคุณปรารถนาอะไร ปรารถนาให้มีพลังที่ยิ่งใหญ่ล้มไอ้เจ้ายักษ์ตัวนี้ให้ได้นะฮะ ยังไม่ได้ตั้งปุ่มนะ นี่ใช้ผู้ช่วยด้วยครับ เออมีผู้ช่วยด้วยนะ ปล่อยมังกรไปเยี่ยงเขาให้นะ ถ้าไม่ตายนะ แม่งเอ้ยเดินไม่ได้ครับผม เนี่ยเบ่งพลังมังกรนะแล้วก็ damage เพิ่มขึ้น เรียบร้อยสวยไหม ภาพสวยน่าเล่นมากๆนะครับผม ใหม่ล่าสุดจัดไปเช้านี้สำหรับวันเสาร์ ข้ามไปเลยครับผม เอาละนะเข้ามาในโลกของความเป็นจริง โอ้น้องๆเกนชินเลยภาพสวยมากเดี๋ยวขอตั้งปุ่มก่อนนะ โปรแกรมจำลองต้องตั้งนะครับไม่ตั้งไม่ได้ ไม่ไหว เอา กดผิดขอโทษทีฮะ โอเค วิ่งตาม quest ครับผม โอ้ฉากภาพสวยมากภาษาไทยจัดต่างหากนะฮะ เนี่ยเลือกเป็นเส้นทางดีกว่าง่ายกว่านะ โคตรเท่ฮะหอกวิ่งตาม <laughs> หมุนจอได้นะครับ ใครอยากเล่นภาพคมๆยิ่งกว่านี้ลื่นๆก็ พี ซี เลยครับผม นี่ซ้อมซ้อมให้อาจารย์ดูนะฮะ นี่ฮะ <laughs> เตะจนโคมไฟติดเนี่ยโคตรเท่ ก็จะมีพูดอ่าพูดน้อยตามเรามานะเหมือนเหมือนสัตว์เลี้ยงอ่ะ อ่าพูดน้อยๆเดี๋ยวเราก็ น่าจะมีเปิดกระชาครับผม โอ๊กแม่งกวนตีนดูดิ เออพาเห็ดนะครับผม เดินขบวนนะครับน่าจะมาหาเรื่องแล้วหรือเปล่า โอ้เกมลื่นปื๊ดเลยนะภาพสวยมาก บรรยากาศได้เลยนี่เจอแล้วนะฮะ รออะไรครับล็อกเป้ายิงเลยครับผมใช้ท่าไม่ตายด้วย บึ้มนะโอ้ยโหดนะ อาชีพหอกนี่แรงมากนะครับ แต่ถ้าแนวๆนี้ผมก็จะเล่นธนูปืนอย่างเงี้ยครับง่าย หลบหลีกยิงง่ายๆไม่ต้องบู๊ เพราะว่าโปรแกรมเรามันช้ากว่ามือถือนะฮะ คอมโบมันทันไม่ทัน นี่ได้ปอกแขนจากท่านอาจารย์ นี่ขนาดยังไม่มีสัตว์ขี่นะครับวิ่งโคตรเร็วเลย นี่ได้แล้วครับผม เดี๋ยวถ้าได้หอกใหม่แล้วสวยเลยนะ เฮ้ย <laughs> ว่ายน้ำด้วย เนี่ยหมุนมุมกล้องได้ครับ ปรับมุมกล้องได้ซ้ายมือนะเนี่ยปรับตรงนี้ นี่อย่างนี้ หรือจะอย่างนี้ แล้วแต่ โอ้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปท่านก็จะได้รับการแจ้งเตือนนะ อืม น่าเล่นไหมนะ กด sub ช่องผมไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะช่องเรามีแต่เกมนะไม่ว่าจะเกมใหม่ๆตลอดเวลา stream ก็เกมใหม่ๆนะฮะตอนนี้ช่องหลักเรามีเกมหลักของเราแล้วนะ เกมรวมอนิเมะผู้หญิงนะเดี๋ยวรอผู้ชายมา มันจะมีตัว limited ผู้ชายมานะผมเนาะ เนี่ย พาน้องหัวเห็ดข้ามมิตินะฮะ เราปลอมตัวไปหรือเปล่าวะเนี่ยดูดิ รีบไล่ตาม <laughs> เราปลอมตัวเป็นเห็ดนะฮะ ไปเลยนะฮะ อ้าวทำไม skill เป็นแบบนี้วะ skill เท่จัดนะฮะ ไป แต่ว่าเราใช้พูดไม่ได้นะ skill พูดไม่ได้ สัตว์เลี้ยงเราก็ตามอย่างเดียว ตามมาไอ้หนู งานดีแบบนี้ไม่เล่นไม่ได้ครับแถมมีภาษาไทยด้วยทั้ง iOS Android พี ซี นะฮะ Android ก็จะเป็น เอ พี เค เนาะ โอ้โหนี่ ลูกพี่แม่งโคตรตัวใหญ่นะฮะ จัดไป โอ้ศัตรูมาเป็นขบวนเลย <laughs> ก็กลัวที่ไหนอ่ะเกรงใจหรือเปล่าล่ะ ปึ้ม ดูอะ ถ้าได้อาวุธมานี่น่าจะแรงกว่าเดิมเยอะนะครับ ตีทีแม่ง เกือบครึ่งหลอด เอาแล้วมันถืออะไรไว้วะ <coughs> ขออภัยด้วยนะ อุ้ยผมว่าฟินอะ แต่ผมไม่รู้ระบบมันจะซับซ้อนขนาดไหนถ้ามีสร้างบ้านเนี่ยผมไม่ชอบเลยนะ เกมไหนก็แล้วแต่มีสร้างบ้านเนี่ยเบื่อเบื่อเนี่ย รู้ว่าอัพบ้านทำให้เก่งเนี่ยมันน่ารำคาญนะ ขี้เกียจไปจัดบ้านนะ เหมือนคุกกี้รันอ่ะถ้าไม่ไม่มีบ้านมาเกี่ยวข้องเนี่ยสนุกเลยนะ เออคุกกี้รันเวอร์ชันนั้นเนี่ยที่ วิ่งสร้างบ้านเนี่ย นี่บรรยากาศของเกมนี่คือแบบคุณภาพเลยครับผม ความมันก็ฉากแรกก็สู้เลยนะอันนี้ก็วิ่ง quest นิดหน่อยแล้วก็สู้กับเจ้ากอบลิน เฮ้ย อย่าบอกว่ามอบสัตว์เลี้ยงเขียวปีให้นะ ตั้งค่า ย้อมสีโอ้โห <laughs> โอ้โหชมพูแป๋ปีเลย นี่สัตว์เลี้ยงเราต้องอมชมพูนะฮะ ไป ตอนนี้วิ่งเร็วเลยครับไก่น้อย ก็ประมาณนี้บรรยากาศของเกมนะภาพสวยงามมากก็มาเล่นกันได้มีภาษาไทยนะครับ iOS Android นะ พี ซี จัดไปนะฮะเช้านี้กับเกมดีๆแบบนี้โค้ด นะครับ เออให้ลืม ใส่โค้ดตรงไหนวะเปิดหรือยังนะ นี่มันยังดาวน์โหลดอยู่เลยนะ โค้ดก็เดี๋ยวทิ้งไว้นะครับผม โค้ดน่าจะได้ไม่ได้ใส่ตรงนี้น่าจะใส่ตรงตั้งค่านะ ขีดสามขีด มีไหมตั้งค่ายังไม่เปิดนี่เอ้ยมีบ้านด้วยโอ้ตายแล้วมีกิวด้วยนะฮะ ก็หาที่ใส่โค้ดเอาละกันนี่ฟันเฟืองข้างล่างเนี่ยตรงป้ายบนท็อปอัพบังนะ โอ้โห ก็ โอ้โหนี่ผมยังไม่ได้ปรับภาพสุดเลยนะ โค้ดมันใส่ตรงไหนวะ ก็หาหาเอาแล้วกันครับผม อืม ไปก่อนละเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม